ขาดนะครับ กดเลยพี่น้อง มึงน้ำเบาสิ ปาดครับ พี่น้องเอ้ยครับมัวธรรมดาครับปาดครับงามเพียง ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องครับกราบสวัสดีเช้าวันที่เจ็ด มิถุนายนครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮากับมารายงานโตอีกเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศมาเลาะไฟคือเก่าครับพี่น้องหลังจาก <laughs> หาเห็ดได้สองสามมื้อครับ เพราะว่าเห็ดช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มบ่อยากออกแล้วครับพี่น้องเริ่มเบิดงวดไปแล้ว ครับเดี๋ยวเทียนาให้เพิ่นออกอีกครับเห็ดแนวใดออกบ่าวก็จะสิไปหาสู่หอยแม่เฮาเบิ่งครับมื้อนี้มาลุ้นน้ำบ่าวเบิ่งว่าบ่าวสิได้นอนนั่งดินงามๆสู่อีพอยแม่เฮาเบิ่งบ่ครับสิได้นอนเขาเขาอวบบ่ครับมื้อนี้ครับไปตามไปลุ้นน้ำบ่าวครับ นะครับพี่น้อง อากาภูป้าดครับพี่น้อง ที่ว่านอนงามอยู่ครับ นอนป้าด โอ้หมนอนได้อพี่น้อง เต่านั่งดินครับ ผ่านนะครับ ผ่าน กำลังงามเลย ครับหลังจากที่บ่าวบ่ได้มาหลายมือพี่น้องป้าดครับมาใหม่ ครับโคบักยางคักครับ ครับขาดนะครับพี่น้อง โอ้ยครับนะ ครับนอนปาดครับพี่น้องเอ้ยมานอนงามเลยครับ ครับงามเลย ครับ ขาดนะครับพี่น้อง ขาดแล้วครับคุณนะ ปาดครับงาม โอ้พี่น้องนอกใหญ่ครับท่านคุณก็ดี ครับกอยไก่กันครับ ครับพี่น้องพี่นะครับเตางามเลยครับ ครับการแล้วครับพี่นะ ครับ ว่าคำแหนงเพิ่นพี่น้องครับพูดนะ มีแต่แดงงามๆครับเอาไปน้ำครับพี่น้องแหนงเดิมอึดเลยครับช่วง อึดแห้งคำแหนง โดนๆก็จังฟอครับ เก็บลงไปถุงก็บ่เลือนเด้อคำแหนงอยู่นี่ครับงามเลย ครับพี่น้อง เต่านี่ก็งามครับ ปาดงามเนี่ย ขาดครับพี่น้องมาประมาณนี้ ครับก็เรียกก็เป็นเรื่องครับพี่น้องเต่าไหนงามเต่าไหน พอเอาใดเอาบ่ได้ครับนี่ก็ใครงาม นี่ครับ อีกเรื่องก็คือน้องเต่าเนาะ อ่าขาดแล้วครับ ทำงานนะ ครับพระกระโพครับเห็นไปปลายก็ที่เนาะที่ใหญ่ไปเลยครับ เอาไปนั่งครับพี่น้อง ต้มจำแจ่วแซ่บๆครับ ว้าครับถือว่าไข่อยู่พี่น้อง ที่ว่างามครับตอนนี้ก็ดี ครับขาดเลย ครับงามเลย ครับถือว่าไข่อยู่พี่น้อง กับก่อนละสองละสาม ครับอ่า ขาดเลยครับ ครับนะครับนอนหนึ่งอยู่ อ่านะครับ ครับนอนนั่นดินครับพี่น้อง โอ้มาแบบอย่างงามนะครับ อืมครับดอกมันจะลอยมัน อ๋อครับพี่น้อง บักงามครับ งามนะครับเนาะ ป๊าดครับ อุ้ยครับพี่น้องงามเองครับ หน่อใหญ่เลย ครับหน่อไก่กอครับพี่น้องแค่ทีนี้ไปใหญ่ปานใดครับ โอ้ยครับ <laughs> นี่ครับวันนี้เพิ่นเดียวนี้ พี่น้องวานเพิ่นอยู่ไก่ครับ ต่อเพิ่นอยู่ครับแต่ว่าหน่อคือว่าหน่องาม ครับ ขาดชั่วเลยครับ พี่น้องเอ้ยครับงามเลย พุ่นละครับถือว่างามอยู่ ป๊าดครับพี่น้อง ครับเจนเทือนอยู่ครับ ครับมานองงามครับหน่อใหญ่นี่ ครับว่าน้ำครับ น้ำก็คักนะ กับน้องงามเพียง พี่น้องเฮ้ยครับน้องใหญ่เลยป๊าดครับ ครับละ ดอก ครับงามเลย งามเพียงครับ ครับเพิ่นเกิดอยู่น้ำดินภูๆครับพี่น้องเพิ่นเลยหน่อใหญ่ดินเพิ่นบ่หัก บ่มีอีกบ่จักหน่อแถวนี้ มึงนำบ่าวดูสิ ว่าเพิ่นสิหน่อใหญ่บ่ ครับไก่กอครับหน่อนี่ครับพี่น้อง ถ้าแต่เก้าหน่อไก่กอนี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง ครับปาดครับถือว่างามอยู่พี่น้อง หน่อใหญ่เลย ปาดครับ ขาดเลยครับพี่น้อง ครับคุณนะ บ่ผาดครับส่วนมากเนาะปาดปาดงามเพียงครับ ครับพี่น้องนึงครับพี่น้อง เบิ่งลำเบากับพี่น้องใหญ่บ่ตอนนี้ไกลกว่าคือกันครับ ปาดครับพี่น้อง นุ่มเลยนะครับ ครับครับเราเป็น ครับ พูดนะครับ อืม ครับนอนครับว้าดพี่น้อง ครับบ่ธรรมดาครับตอนนี้งามงามครับดินเพิ่นผุครับพี่น้อง ดินผุแห้ง ไปแจกพี่น้องแจกสีนอหน่อยได้ยังไงบ้างครับคุณ นั่งดินครับ ครับเหนียวแห้ง น้ำเบาบาดครับ ต้องใส่ที่นองามเลยครับพี่น้อง โอ้ ดินเหนียวแห้ง ขาดนะครับ กดเลยพี่น้อง มึงน้ำเบาสิ ปาดครับ พี่น้องเอ้ยครับมัวธรรมดาครับปาดครับงามแห้ง อุ้ยครับ อลังการงานสร้างนี่ครับนอน ครับนะพี่ พอแถวนี้ว่าค่อยผาดครับ ดินผุแห้ง นอนไม่เป็นนอนยังไงครับส่วนมาก เออขอบคุณนะ มาได้พี่ ขาดครับ อ่าครับพี่น้อง เพิ่งครับนะแต่ละนอ ปาด ครับเนี่ยปาดพี่น้องโอ้ยครับงานเพียงครับ เดี๋ยวก่อนนี่ที่มีหลายงอกันเลยครับดูน้ำเบาอีกแล้วพี่น้องครับกอเก่าครับพี่น้อง ครับ นี่ นี่ครับ แต่พี่น้อยใหญ่ไปเลยครับนอนนี่ รักษาได้เก่าวนาเกียรติครับพี่น้อง เสียมกับ เหนียวอย่างครับ ฮ่าเหมือนน้ำเบา ครับนี่ถือว่างามเลยครับ ครับ ขาดครับ น้องเอ้ยครับเบิ้งเบิ้งชมดูสิครับหน่อยใหญ่ไปนี่ ปาดครับพี่น้องงามเฮี้ยงครับปาด ปักงามครับพี่ เบิ้งกอนนี่สิได้จักนอครับพี่น้องนอที่สีครับนี่ ครับกอเก่านี่ละ ขาดนะครับ พี่น้อง ปาดครับนะ ครับรอดิ บ่ธรรมดาคือกันครับพี่น้องปาดมีแต่นองงามๆครับนั่งดินโอ้ยครับเอาเบิ่งครับว่าได้รอบกอครับพี่น้องว่าสิได้อีเช็คนอครับ สี่นอแล้วครับ ครับ อยู่สี่นอครับพี่น้อง ครับบ่มีบ่าวก็เวียดบ้าง ครับนะ ว้ายพี่น้อง เนี่ยจะทำดีสิเต็มครับสี่นอไม่ได้นองามครับละ นองามเฮียงครับพี่น้องป๊าดครับ นั่งดินอวบๆเลย ครับดินเหนียวนั่นพี่น้อง <laughs> เฮ้ยครับ ตามหนึ่งยังเต็มกระตาหมอกกอกแล้วครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวบาสิคอย อวยเมียครับ <laughs> ใส่ได้อีกบ่หลายนอดอกบ่เกินสองสามนอครับก็สิใส่ได้ ครับป๊าดถือว่าหมานครับ หมานแห้งมีแต่นองามๆกับเขาแถวนี้เด้ หาหกนอครับพี่น้อง แต่ละนอป๊าด ครับนองามแห้ง นะครับไป คอยอวยไปหารถครับ ครับพี่น้องมา ครับถือว่าได้หลายเติบครับ ครับงามแห้ง ครับนอนไม่แต่นอนอวบครับ เข้ากรนั่นเดี๋ยวเป็นหลายครับ ครับแต่ละนอไม่เต็มงามครับ ครับบ้าวก็สิได้กลับแล้วครับพี่น้อง ได้ครับไม่ได้แหลกครับ <laughs> ครับ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพอยแม่ครับเอ้ยอายซ่ายิ่งทุกกูทุกคนครับที่เขาว่าเบิ่งมาแย่งครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ครับที่ยังครับซอยคอยทรงแรงใจครับให้บ่าวเสมอมาครับบ่ว่า ผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับพี่น้องครับบ่าวขอบคุณหลายๆครับ ครับบ่าวก็สิหาคลิปครับหาวิถีชีวิตบ้านๆครับสู่อีพอยแม่เฮาเบิ่ง ครับได้หยังก็สิเอาสู่เบิ่งครับพี่น้องครับแล้วแต่ครับฤดูกาลว่าที่มีแนวใดหาบ่ ครับก็ฝากไว้แน่ก็แล้วกันครับบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับ ครับไอ้ดินห้อยดินอีสานครับสามีอีสานพาเลาะครับ บ่าวบอยแดนดินอีสานครับฝากให้พ่อแม่ส่งกำลังแรงใจครับคนไลค์ก็แชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลูกให้หลานแน่กันแล้วกันครับครับขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆสุขุทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ